สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ ผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวประจำงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยเลขที่ออกคือเลข สามสิบ ทำให้มีผู้โชคดีไม่น้อย ซึ่งเลขดังกล่าวคือเลขที่นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลและว่าที่นายกรัฐมนตรีได้เดินทางไปกราบไหว้ลานเจ้าแม่จามเทวี ขณะเดินทางไปจังหวัดลำพูนและเจอกับป้าที่ขายลอตเตอรี่ขอให้พิธาช่วยซื้อเมื่อ สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมาที่วัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหารอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนโดยนายพิธาได้ชูลอตเตอรี่หมายเลข แปดหกสามหกสามศูนย์ เลขท้าย สามสิบ คือนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของประเทศไทย โดยก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคก้าวไกลได้ลงพื้นที่ขอบคุณพี่น้องจังหวัดลำพูนสำหรับคะแนนเสียงเลือกตั้งที่มอบให้กับพรรคก้าวไกล ขณะเข้าสักการะอนุสาวรีย์พระนางจามเทวีอยู่นั้น นายพิธาได้เจอกับแม่ค้าขายลอตเตอรี่และทักขึ้นมาว่าคุณพิธาช่วยซื้อหน่อย โดยนายพิธาได้ชี้ไปที่ลอตเตอรี่ใบนี้ทำให้ป้าคนขายดีใจมาก นายพิธาจึงเอ่ยปากชวนว่าแม่มาถ่ายด้วยกันเผื่อถูก พบว่าเลขเด็ดที่นายพิธาซื้อคือเลข แปดหกสามหกสามศูนย์ เลขท้าย สามสิบ นายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ตรวจสอบเลขดังกล่าวไม่เหลือแล้ว ซึ่งหลังจากรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ออกมาโดยมีเลขท้ายสองตัว สามสิบ นายพิธาก็ได้โพสต์รูปภาพตัวเองถือหวยใบดังกล่าวพร้อมข้อความระบุว่า สามสิบ ต้องมาขอบคุณป้าที่ลำพูนครับ ซึ่งเลขเด็ดของนายพิธากลายเป็นกระแสฮือฮาชาวเน็ตได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเช่นยังไม่ทันเป็นนายกรัฐมนตรีก็กระตุ้นเศรษฐกิจแล้วเลขท้ายสองตัวมาจริงซื้อตามแล้วถูกจริงๆพี่ทิมให้หวยแม่นมากต่อไปจะไม่ใช่แค่นายกจะเป็นคนใบ้หวยหวยออกเอาใจสุดๆ
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง Youtube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ